แล้วแบบนี้ไม่ไม่มีคำแนะนำเลยนะเว้ย
นี่ไง
ไหน
คุณกำลังเล่น Nightmare Church หรือว่าโบสถ์แห่งฝันร้าย
อืม
Object ก็คือให้เราดูรอบๆ แล้วก็ ให้ไปเจอกับสิ่งน่ากลัวต่างๆภายในแมป
โอ้โห
แบบนี้จะมีกับดัก เอ่อน่ากลัวอยู่มากมาย
อือหือ
อ่า เปิดเสียงขึ้นแล้วก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีเยี่ยม
<laughs>
กฎก็คือห้ามวิ่ง ไม่โนคลิป
โอ้โห
แล้วก็ห้ามใช้อาวุธที่สปอน ห้ามสปอนอาวุธ เออ
อ๋อ
ห้ามวิ่งเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
เข้าไปดี <laughs> กดดีกดดีได้ปะ
อ๋อสูตรอาโม
เฮ้ย โอเค
กดรัวๆกดรัว
ไอ้ขอมั่ง
ๆกดรัวๆรัวๆร้อยหนึ่งก่อนร้อย
<laughs> กูขอมั่งดิ กูขอมั่ง
โอเคร้อยสี่พออุ้ยแต่เลือดก็สองร้อยแล้วนะครับ
ไม่รู้อะ <laughs> กูเอาเกาะไว้ก่อน
เอ๊ะมันเป็นลูกซองสองนัดเหรอวะ เออว่ะลูกซองสองนัดเว้ย ลูกซองแฝด
เกาะได้สองร้อยครับ แม่
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
ไม่ไว้ใจได้ทั้งนั้น
โอเค
เมื่อกี้กูอ่ะ
อ่ะ
กระโดดเข้าวันเนี้ย กระโดดเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็วาร์ปไปไหนไม่รู้
ไหนไหน
เนี่ยเนี่ย
เหรอ
แสงแฝงเนี่ยเออ
เอามันเป็นจุดวาร์ปแน่เลยอุ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยมี มีวิญญาณอยู่ตรงนี้ด้วย
จริงดิ อ้าวหายไปแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
โหตายแบบ แล้วใครเล่นเปียโน
ยิงไม่ได้ด้วย
เกมนี้ยังร้อนบอกเลย
อืม
โหอะไรเนี่ย
epic มากๆครับ
ข้างนอกนี่คืออะไร คือไอ้ไร
อะไรอะ
เอ้ยมีแสงสีเขียวด้วย
เล่นอะไรกัน
โห มีนกกำลังกินศพไปอยู่นะครับ
อุ้ย ซอมบี้ซอมบี้
อะ เอ้ยจะพังตัวเข้ามา
อุ้ยยิงไม่ได้ด้วยว่ะ
เปิดไม่ได้ด้วยครับ
เป็นฉากมั้ง
โหแล้วนี่แบบ ลากไส้มาก
epic มากๆค่ะ
คือกูยังกินข้าวไม่หมดไง แล้ว
กูก็ยิงกินไม่หมดอ่ะ อุ้ยทำไมหัวกะโหลกตรงนี้แวบๆเฮ้ยเฮ้ย
เก็บได้ไหม
เอ้า
เอ้ยเหี้ยหล่นไปเอง
เอ้าแล้ว อ่ะอาจจะ
อ๋อ ไอ้
เฮ้ยอะไรอะบันได เอ้าแล้วทำไมวาร์ปมาตรงนี้วะ
เกือบอะ เอ้ย
อะไร
เฮ้ย
<laughs>
กูโดนแล้
อะไรวะมึงอยู่ไหนวะ
ว
มึงอยู่ไหน อ๋อ ไอในหลุมเขียวเนี่ยใช่ป่ะ <laughs>
ไอ้ตัวเก้าอี้ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
พอแล้วจุดเดียวก็พอแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เล่นแล้วไง
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหแล้วตรงนี้ล่ะไอ้
เฮ้ยมีฮิวเว้ย อุ๊ย อุ๊ยเอ๊ะดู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 เทพเทพมันชี้อะไรอ่ะ
เออ ดีไปทางเนี้ย
อะไรวะ มันเป็นอะไรตกมาไม่รู้
เหมือนว่าให้เรา ให้เราออกไปป่ะโหเลือดกูหกร้อยเย็ดเด้
จริงดิ
กูว่านะห้องข้างล่างเนี่ย
เนี่ยนะ
ไป พร้อมยัง
ฮะ
พร้อมยัง
อุ๊ยโทร
ไอ้มี
โทรศัพท์
มีรูปโบสถ์สีเขียวอีกแล้วอ่ะ
เออเฮ้ยโทรศัพท์อ่ะ กดรับกัน
เฮ้ย
เฮ้ยดูตรงทีวีทีวี
เฮ้ย ไอตัวเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
แม่งเอ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
เก็บไม่ได้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาประตูพัง ตรงนี้พัง โอ้โหเมื่อกี้ก็ตกใจทีเดียว อุ้ย
โอ้
ไม่ตกใจเว้ยไม่ตกใจเว้ย อุ้ยห้องครัวว่ะมึงเข้าไปดิ
Zoom in to read ให้ซูมเพื่ออ่าน
หืม
ห้องนอนเรายังไม่ได้เช็คเลยนะ
เฮ้ยมีธนูด้วยว่ะ ชึบ
ไอ้กวางตาแดง What
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย แผนที่เหรอ ซูม crossbow ใช้
เก็บได้ไหม
crossbow ซูม
อ๋อนี่เป็นแผน
คอสโบนี่ที่มัน ระเบิดพลังแล้วใช้เอ่อ ปีกษัตริย์หมัดดาวตกปะ
นั่นมัน cosmic
แหม
มีหน้ากากเจสันด้วย
เอ้ยมีนี่ด้วยเนี่ย เนี่ยบอกว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ
เจสันวอฮิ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  โหโดนฉุดกระชากลากดึง
อ๋อนี่เป็นโบสถ์เป็นบ้านของไอ้ ไอ้ ที่เล่นเป็นโนที่ตายเมื่อกี้
เหรอ
เนี่ยมีรูปมันอยู่ด้วยน่ะบน
เดี๋ยวนี่มันเดธโน้ตด้วยว่ะ เฮ้ย
ฮะ
อะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
ฮะ
วิ วิ
เฮ้ย
วิ
ตกใจหมีเตือนมาเอง
วิหมีแม่งตาแดงอะพอกูหยิบขึ้นมา
เราเล่น
แลบลิ้นใส่หมีดิ หมีตาแดง
แหละ
เฮ้ยมันบอกให้ pick up อ่ะมันบอกให้ pick up
Pick up
เนี่ยเนี่ยรูปอ่ะรูปมันบอกให้เอาปืนเนี้ย pick up
จริงดิ
เออคลิกขวาดิ
งั้นเราก็ต้องนอนลงแล้วก็
โอ้
เอาแขนดันพื้น
อะไรอ่ะ
ไอ้ไร
เหมือนจะตกใจเฮีย โอ้ไร้สาระ
เดี๋ยว
เอ้ยตรงนี้มันมีปืนอยู่อ่ะ
เก็บไม่ได้เป็นฉาก
เหรออันนี้ก็อันนี้อีก หุย
เฮ้ย
เฮ้ยเด็ก เฮ้ยเด็กเฮ้ยมึงมึงอย่าขวางกูดิ
นี่เป็นรูปมืออ่ะ
เออมันเป็นรูปมือแล้วดูเด็กดิ
ไอเด็กเฮ้ยเด็กตาแดง Forgive me father ให้อภัยฉันด้วย หลวงพ่อ
อ๋อ
เด็กก็เด็กก็เด็กเด็กก็
ไอเนี่ยกระจกไม่แตกว่ะ จะเอาปืนข้างในอ่ะ อ่ะ
กด E เปิด
เฮ้ยอย่าปิด
เด็กร้องได้ด้วยอ่ะ
ยิงไม่ได้ด้วยนะ
หุบปากซะไอ้สัส
กูว่าไปเถอะเอ้ยตรงนี้ห้องอะไรนี้ยังไม่เข้าเลยเข้าไปดิ ที่ประตูพังอ่ะ
โอ้โหแล้วในในนั้นใครเวฟอะไร
อร่อย อร่อย เข้าไปเลย
ไอ้ไร
เฮ้ยมีทางไปต่อว่ะ เฮ้ยมีหัวคนในอ่าง
โอ้ยมีมีมีแมวด้วยมีคน
หัวหัวจีแมน
มีคนเวฟมีคนเวฟแมว
อ่ะ อืมอร่อย
แมวอยู่ในไมโครเวฟ
ไอ้โจ บันไดนี้
ฮะ
ผู้เบาผู้เบากิน
ทำไมอ่ะ
ลงไป
มีมีมือด้วย
นี่นี่นี่มัน
โอ้กูเยอะ
เดี๋ยวกูไปด้วย
กูก็เปิดไอ้เหี้ยนั่นไปแล้วอ่ะสีเขียวอ่ะ
วี
เหี้ย นี่พัดลม
วีกงพังด้วย ไม่ไม่ใช่ผีนะแต่กูตกใจ
เหี้ยเอ้ยเอาหาไลายตาย
อ้าว ฮาร์ฟไลท์ยังตายเลยแล้วเราจะเหลือ
ลายตายครับเนี่ย Watch that free man hand free man hand
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วกูกูกูออกไม่ได้ออกไม่ได้
มึงใจเย็นดิสัส
เฮีย
ในมือในมือเขา
วิ แตงโมระเบิด
ในมือในมือถือแผ่นเกมครับไร
เย็ดเคนนี่มัน Easter egg เลยน่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อันนี้ดูอะไรอะ
ไม่มีไม่มีกูดูแล้วไม่มี
ไม่เอา ไม่มาเดี๋ยว
นี่จูไปเลยอันนี้กูเดินมาแล้ว
โอ้ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้ยี่ตกใจ โอ้โหกูต้องเข้าไปนี่เหรอ
เดินไปเลยกูเดินไปแล้ว
ไอ้ไร ตายยังวะน่ะ
อืม
เอ้ยมันน้ำเขียวๆ
นั่นดิมาจากข้างบน
แฟนตาเอ้ย ข้ามกูข้ามก่อน ออกไปเอารถไปช็อป
อุ้ยนู่นนู่นนู่นจู
เฮ้ย
<laughs>
ยิงไม่ได้ด้วย
ขอเปลี่ยนปืนก่อน
อย่านะ อย่าพึ่งนะ
ใจเย็นนะลูก
มีรถเข็นมาฝาก
ค่อยๆคุยค่อยจานะลูก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน
ฮะโอเค
โอเคนะ
เดี๋ยวพ่อพาลูกไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เอาไหม เอาไหมลูก ใจเย็นนะลูก อุ้ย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 
เอ้ย โอ้โหเข้าไม่ตายเข้าไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทำไงวะ เฮ้ย
ว่าน่า
เฮ้ยเฮียเอาไงดีวะทำไงดีวะทำไงดีวะทำไงดีวะ แมกนัม เอา
โอ้ย
ทำไงดีวะ
ไม่ตายเพื่อน
กูจะตาย <laughs> เอ
หรือว่าหรือว่าเราต้องวิ่งหนีมันวะ
อ นั่นดิวิ่งไปหาเด็กนั้นเปล่าวะ เฮียกูไม่กล้าวิ่งอ่ะ
โอ้ยบ้าแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่น
นี่นี่ข้างหลังข้างหลัง
โอเคโอเค
ไม่ตายอ่ะ
มึงไม่ตาย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คอสโบยิงเหรอยิงหน่อยยิงหน่อย อุ้ย
drop เลือดด้วย drop เลือด drop เลือด
โอเค โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายโอ้ยโอ้ย อ้า
ไม่คนเลือดนี่คนเลือด
ไหนโอเคหลบไปไหนหลบไปไหนหลบไปไหน เย้ยทำไงดีอ่ะ
โอ้ย ขาอ่อน ขานี่อ่อนเลย
กระสุนปืน
มาดิมึงมาดิเอา
อ้าวอ้าว
ทางขึ้นวะ
เอา อะไรวะ หุยกระโหลก
โอ้ย ทับหัวกูอีกไปนู่นเลย
<laughs> ขึ้นมาเลยครับ
โอ้โหแล้ว
อุ้ยเลือดอ๋อไอ
ใครตาย
ไอทางนี้ไงนี่มันเป็นทางแรกอะ
อ้าวไอ้ไร
โอเค
ทะลุกันนี่เอง
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ammo ammo อืม
เขาบอกว่าห้าม ห้ามเสก
ห้ามเสกนะครับ
กูที่คอสโบรัวๆเลย
โอเค
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไม่จำกัด
อะไรแกะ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 เมื่อกี้
ไม่จำกัด ตอนนี้ลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะทางเอ๊ะทางนี้เราไปหมดยัง
ไอ้นี่เรายังไม่ได้ไปทางตรงเลยเราแวะลงไปข้างล่างเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ทางตรงนี้
โอ้ย ไม่อยากจะรับรู้อะไรแล้วอะพูดจริง
ต้องประตูอ่ะ อุ้ย
โอ้
แหมบริการให้ดีจริง
แล้วอย่าดันหลังกู
อุ้ย
ใครนอนอยู่ในอ่าง
เฮ้ยเป็นเขาวงกตปะเนี่ย อุ้ย
โอ้โห ใครมันสร้างแมป ไอ้เฮ้ยคน
อุ้ยอะไรน่ะดูดิเห็นเงาผู้หญิงป่ะอุ้ย
เออ
นั่นน่ะในบ้านนั่นน่ะ
เห็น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 
เห็น เฮ้ยกูขอเก็บของก่อนเฮ้ยชึบ
<laughs>
เออ
มันเก็บไม่ได้ อ๋อไอตัวนั้นไง
ฮะ
ผู้หญิงตัวนั้นน่ะ
ไปดิ ทำไมเลือดมึงหกร้อยกว่าวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าไปกลัวมีประเด็น
ยา
อุ้ย ทำไมห้องมืดอ่ะ โจ
ไป เออ
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
มึงไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นครับผมเห็นห้องมืด
เหี้ย เอ๊ะแสงสีฟ้านี่อะไรอ่ะ
หืม
มึงเห็นแสงสีฟ้าลางๆปะ
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอา หายไปแล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเข้าไปแล้วกูติดมันเนี่ย
เออ
แล้วกูหันหลังจะออกไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างหลังกูไอ้สัตว์ แล้วแบบจึงไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
ไปเลยกูไม่ไป กูไม่ไปแล้ว ไม่เอาแล้ว
อุ๊ย
อะไรอ่ะ วิญญาณตรงเก้าอี้จะคิด
ก็ใช่ไงทำไงดีวะ
เดี๋ยวเข้าไป
เราเข้าไปคุยกับเขา
หามันเลย เดี๋ยวเข้าไปหามันเลย
ไม่มีอะไรเลย โจไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
อ๋อนี่บ่ออะไรอ๋อ
ดอนห้ามให้อาหารปลา
มันมีปลาอุ๊ย โอ้
โอ้
โอ้โอ้
ปลาร้องปลาร้อง
แถว
ฝนจะตก
แถวเราก็ฝนจะตกแล้วนะ <laughs>
ไปเลย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
มีศพด้วยตรงเนี้ย เอ้าผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า
อ้าว เด็กผู้หญิง
Beware of dog ระวังหมา
เฮ้ย Slender
แล้วเขาบอกว่าระวังหมา
ไหนหมาวะ
เนี่ย Beware of dog นี่อยู่หน้าประตูเลย เราเปิดประตูเลย
เฮ้ย เดี๋ยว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 เต็มหน้ากูเลย
หมากูโดนไปด้วย
<laughs> เต็มหน้ากูเลย เอาหมาไม่เห็นมีอะไรเลย
เปิดประตูดิกดเปิดประตูได้ปะ
อืม ไม่ได้วะ
แล้วต้องไปทางนี้
Slender ละ
โอ้กูไม่เอาแล้วกูไม่อยาก ใครโดนไฟดูด
งั้นกูเข้า Slender นี่ก็ได้ เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไรเข้ามา
ไม่มีอะไร ประตูเปิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์
กูบ้าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอ้ยห้องนี้เข้าได้อ่ะ
อุ้ยมีหัวคนด้วยฮะ
ไม่กล้าไปว่ะ
ไหนเข้าได้ ไม่ไม่ไปอะไปทางนี้ไหมอุ้ย กู
อ๋อไปเชื่อมกับทาง ไอ้ท่อระบายน้ำนั่นเอง
เอาเหรองั้นไม่มีอะไรมั้ง มันเข้าทางนี้
ไม่เราก็ต้องลงไปดิเพราะประตูมันเปิดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ Let's go ครับ
ไปเลยครับผมโดนแล้วครับ
ลงเลยครับ
ผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
ลงเลยครับ โอ้ มึงเจอรอบเดียวเองอ่ะ
กูพูดตั้งหลายคลิป ทีนี้อ้วกแตกตายนะ
เอา ไอ้ข้างล่างมันอะไรเขียวๆด้วย
โถ่เอ้ยมึงนี่แม่ง ไม่มีอะไร
เอา เอาแล้วทางนี้ปิด
ไม่นี่สัตว์ ทางกูทางกู
อ่ะ อ๋อ
เออ
เรา เราต้องตรงไปไหมหรือว่า
ก็ลองดูดิ
แข็งข้าง ไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นมันอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยอีกแล้วเหรอวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็เดินไปดิ
อุ๊ย
<laughs>
มึงเดินไปดิ
กูกลัวไอ้เหี้ยที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาเลย
กูโดนมาสองรอบแล้วไอ้เหี้ย มึงอะไม่โดน
<laughs>
ไอ้สัส
โอ้อะไรอ่ะ นี่ยิงไม่
กูอะโดนตลอดอะ
โอ้
ไม่กูว่าต้องกลับทางเดิม
เอาเหรอเออดีแล้ว
เพราะตรงนี้มันเป็นเป็นบันได กูต้องกลับทางนี้นี่ทางนี้นี่ทางนี้แหละทางนี้แหละที่มึงเดินมาเนี่ย
ไหน ทางไหน อ้าว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ ออกมาโผล่ห้อง E เอ้ยเอาตอนแรกมันไม่มีโคบานี่
เฮ้ย เอาแล้ว
เก็บได้ด้วย
จริงดิ
โอ้โห
เฮ้ยกูก็ได้ว่ะ
ผมบอกแล้วออกไปทางเนี้ย
เป็นไปได้
กูเหนื่อยจังวะ กลัว ก็ไม่มีอ่ะ
เออ อุ้ยเฮ้ยทำไม เปลี่ยนแบบแล้ววะนางฟ้า เปลี่ยนแบบหลอกแทน
เอา เอา ก็ชี้เหมือนเดิมอ่ะพอออกมาเนี่ย เหมือนเดิม
ไปทางนี้ไหมไปไปต่อปะ
ลองกลับไปที่เดิมนี่ เนี่ยแต่ตรงนี้มันมันเป็นมันเป็นวาร์ปนะ
มันไป
ถังขยะ
อ๋อมาที่ Slender
วาร์ปมาไกลอยู่นะ ในตรงนี้ยังไม่ได้เข้าเลย
เออกลัวโดนไฟช็อตป่ะ
เฮ้ย
ฮะ อะไร
มีระฆังด้วยเหรอ โอ้ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มกันเลยไอ้นี่อะไรอ่ะ
มัน หืมเอาบันได
เอาปีนได้เหรอ
อ่ะงั้นก็ไป
ไปไหนอ่ะ
อุ๊ยรูปเฟดดี้ แสดงว่ามุดเข้าไปได้ มุดเข้าไปได้ป่ะ
ไม่ โอ้
อะไร
มุดได้เอาโผล่ลงหลังคา
อ้าว อุ๊ยระฆัง
ข้างหลังมีอะไรไม่รู้อ่ะ โหหลังคายังสูง
อืม
มึงไปไหนอ่ะเอา
อยู่นี่
ไม่เก็บวะถ้าหลังคา
แล้ว <laughs> เฮียเสียวที่ฝ่ายเลย อะไรอ่ะ สลัมแอมโม เอ้า เรามีอะไร
กูเก็บแค่นี้เหรอ
นั่นเด็ อะไรวะไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มงมงเนียวเลยกงเลยชิกง ตรงไหนเรายังไม่ได้ไปมั้งวะ
อืมนั่นเด็ ว่าเราที่เราดูก็ไปหมดแล้วนะ
ไอ้เขียวๆนี่ก็หลอกกูไปทีนึงแล้ว
<laughs>
อ่าตรงนี้ก็ที่เกิด ตรงนี้ก็ ที่โดนหลอก ก็เหลือที่เดียวก็ที่ซอมบี้อ่ะ
อืม เฮ้ยแดงๆนั่นอ่ะมีอะไรเปล่า
เออยังไม่ได้ลงไปเลยนี่หว่า
ลองลงไปไหม
ยา
อ๋อ ไม่มีอะไรนะ
หมดแค่นี้เหรอ
อะไรวะ
ว่ามีแค่นี้แหละ
จริงดิไหนลองเข้าเก้าอี้อีกทีดิ
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
ใจคือตอนเนี้ย
ไอเนี่ยเก้าอี้มีจุดวาร์ปอีกนะ อ้าวเขียวๆหายไป ต้องมีทางไปอีกเลย นางฟ้ามันชี้มาทางที่เครื่องนี้
อันเนี้ยเหรอ
เออ
กด E ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ
หลุมศพหรือเปล่า
เออ
ไม่ดี ไม่เห็นมีเลย ไม่มีอะไรเลย
อะไรวะ
ไอ้ไร โอ้ประสาทจะแดกกู
ฮ่าฮ่า
เล่นติดต่อกันหลายๆวันไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
โนคลิปเข้าแม่งเลย
มีเด็กน้อยอยู่ตรงนี้ใช้เครื่องดูด เฮ้ยมีข้อความ ขึ้นอ่ะ
Find the dead the dead girl off then give ต้องหาเด็กผู้หญิงที่ตาย หาศพผู้หญิงแล้วก็เอาตุ๊กตานี้ให้อ่ะ อ๋อไอ
เฮ้ย ไปกัน
เสื้อเขียว
ไปกันนำ
โอ้ โห
จำได้ป่ะ
จำไม่ได้ ไม่อยากจำด้วย
เราต้องทำให้เขาได้ไปผุดไปเกิดครับ
กูจึงไม่ได้เกิดเพราะมึงเนี่ย
วิ ตรงนี้ละมาอย่าง
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ กูหลอนกับไอ้หน้าเด็กเฮียจริงๆเลย
เด็กผู้หญิงเหรอ
ใช่ที่เรา
เราไปทางไหนวะ
ทางตรงทางตรง
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
มันไม่ไม่นำมา
นำไปก่อนนำไปก่อน กูเนี่ยถือตุ๊กตากูละเสียวชิบหายเลย
มันจะมีหมาด้วยอ่ะ
เด็ก
หมาอยู่ทางไหนวะกรงหมา
โอ้ยงานยากกูแล้วคราวนี้ไหนว่าศพเด็ก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฉย เฮ้ยกูเฮ้ยกูกูกลัวจริงๆกูกลัวจริง
กูก็กลัวไอ้เหี้ยกลัวจริงจังอะเนี่ย มึงนี่เอา
ๆ
เอา
เออ อะไร
หาย
อยู่นี่
ไหน นี่ต้องเอาไปนั่นแหละแสงเขียวขึ้นอ่ะ กูว่าต้องเดินเอาไปใส่แน่เลย
เฮ้ย
อุ้ย thank you เว้ย
thank you ไม่เป็นไรแต่อย่าหลอกกูนะ
แล้วไงต่อวะ Thank you Thank you
โอ้ย กลัวมากเลย
กลับทางไหนทีเนี้ย
เราลองไปในท่ออีกไหม
ท่อไหน
ท่อเนี่ยเพราะว่า
อ๋อ
เออเราจะไม่เจอผู้หญิงแล้วกูว่า
ไปดิ <laughs> ไม่อยากนำแล้ว
ไปเลยกูเสี่ยงเอาตุ๊กตามาไว้อ่ะ
โอ้เชี่ยกูไปกันเลย
เออ ใช้ได้
อีเหี้ยนี่ก็ตาย
เอาก็ยังอยู่นี่หว่า กูไม่หลอกแล้วแหละ มัน thank you เราแล้วเฮีย ไม่มีไม่มี เอ้า
ขึ้นมาทางเดิม
แค่นี้เหรอ ผมไงอ่ะ แล้วเข้า
หรือว่าตรงนี้ประตูนี้เปิด
ทางนี้มันก็เอา
เอ้ยกูยิงผีตาย
จริงดิ
เออผีตายตัวนึง
ไอ้เฮียเนี่ยจะลุกมาหาพ่อไอ้สัตว์เอ้ย
ตายสองตัวเลยตายสองตัว
เฮ้ยแสดงว่าไปได้ดิ
เปิด
วิ
เฮ้ย
ระฆัง
ไอ้ไร เปิดไม่ได้
เปิดได้ป่ะ เอ้า
แต่ระฆังดัง
หรือว่าไปที่ระฆังจุดวาร์ประฆังอยู่ไหน ไปกัน
เดี๋ยวดิ อยู่ไหนวะ อ๋อทางเฟดดี้เฟดดี้
เฟดดี้ไหนวะ
นี่นี่เฟดดี้ไปทางนี้ นี่ต้องต้องเข้าวาร์ป
ชึบ อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
โอ้ motherfucker นี่ปีนเข้านี่แล้วก็มุด
โอเค
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย มีอะไรเลย
แล้วใครตีระฆังวะ มีแค่นี้หรือ
นี่ไงเจอแล้ว
ไหนทางไหน
เขาวงกตเขาวงกต
ชึบ
นี่เห็นไหม
อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวไม่เอ้ย map complete เอา jump
อ๋อ jump scare font
screen front
เย่เจอหมดแล้ว
เฮ้ ย
You have unlocked from lantern
yes
collect it head mask brain
จริงดิ
เย้
ว้าจบไปอีกแมป เหยียดแค่
แนะนำแบบนี้ให้เพื่อนคุณกลัว แล้วก็อย่าลืม support แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ
Yeah
อ่า
จบแล้วนะครับโอ้
เหี้ยเอ้ย
โอ้ย อ้าวเกิดใหม่
จบแล้วเย่
ฮ่า
unlock unlock
เด็ดแค่เลย
กูออกแล้วไม่เอาแล้วกูออกแล้ว
ฮ่าฮ่า
ไม่ไหวฮะ